เคยสงสัยกันไหมครับว่าในกล่องจดหมายของเราเนี่ยอีเมลแต่ละฉบับที่ส่งเข้ามา มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเกราะป้องกันแห่งโลกอนาคตที่ชื่อว่า ThePhish ครับ ซึ่งเป็นระบบที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เรามองภัยคุกคามในอีเมลไปเลย นึกภาพตามกันดูนะครับ อีเมลฉบับต่อไปที่กำลังจะเด้งเข้ามาใน inbox ของเรา มันอาจจะเป็นข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ หรืออาจจะเป็นกับดักที่กำลังรอเวลาทำงานของมันอยู่ ซึ่งเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างโอกาสกับหายนะเนี่ย มันอาจจะบางกว่าที่เราคิดเยอะเลยก็ได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เราต้องมารู้จักหน้าตาของศัตรูกันก่อน นั่นก็คือภัยคุกคามในกล่องข้อความ ที่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่แฝงตัวมาได้เนียนมากซับซ้อนมากจนน่าตกใจเลยทีเดียว ภาพนี้มันเหมือนกับสงครามย่อมๆเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นในแค่เสี้ยววินาที ฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งผู้โจมตีที่กำลังปรุงแต่งกับดักดิจิตอลอย่างพิถีพิถันเลย ส่วนฝั่งขวาคือเป้าหมาย ที่เห็นแค่เป็นอีเมลธรรมดาธรรมดาฉบับหนึ่งที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าแค่คลิกเดียว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้เลยก็ได้ และนี่แหละครับคือเรื่องที่น่ากลัวที่สุด อีเมลที่น่าสงสัยแค่ฉบับเดียว ที่มันหลุดรอดการป้องกันเข้ามาได้ มันอาจจะกลายเป็นโดมิโนตัวแรก ที่ทำให้ระบบความปลอดภัยของทั้งองค์กรต้องพังคลืนลงมาเลยก็ได้ครับ ก็ในเมื่อภัยคุกคามมันฉลาดขึ้นทุกวันใช่ไหมครับ การป้องกันของเรามันก็ต้องฉลาดกว่าสิ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ ThePhish ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นเกราะป้องกันอัจฉริยะ ที่ไม่ได้แค่รอตั้งรับนะ แต่คิดล่วงหน้าไปหนึ่งก้าวเสมอ แล้ว ThePhish นี่มันคืออะไรกันแน่ อืม ลองนึกภาพตามนะครับว่า เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยส่วนตัว ที่ไม่เคยหลับ ไม่เคยพักเลย มันคือระบบอัตโนมัติที่คอยสแกน คอยผ่าพิสูจน์อีเมลทุกฉบับที่น่าสงสัย แล้วก็ชี้เป้าเลยว่าอันไหนคือภัยคุกคาม พร้อมกับแจ้งเตือนเราทันที เหมือนเป็นเกราะที่มองไม่เห็น แต่ทำงานให้เราอยู่ตลอดเวลายังไงอย่างนั้นเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า เบื้องหลังเกราะอัจฉริยะที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะ คือตอนที่ใครสักคนเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ อีเมลฉบับนี้มันแปลกๆ ไม่น่าไว้ใจ คือขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเขาออกแบบมาให้ง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ ครับ มันเริ่มจากสัญชาตญาณของคนของพนักงาน ที่พอเจออีเมลน่าสงสัยปุ๊บก็แค่ส่งต่อไปให้ระบบตรวจสอบ จากนั้นเทคโนโลยีก็จะเข้ามาจัดการที่เหลือทั้งหมดเลย ตั้งแต่รับเรื่องวิเคราะห์แบบเจาะลึก ไปจนถึงส่งผลการตัดสินกลับให้เราแบบรวดเร็วทันใจ จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันง่ายแค่นี้เลยครับ แค่พนักงานคนหนึ่งส่งต่ออีเมลที่ดูไม่น่าไว้ใจไปยัง mailbox กลางที่ตั้งค่าไว้ แค่นี้เองครับ การกระทำง่ายๆ แค่นี้แหละ มันเหมือนกับการส่งสัญญาณให้ ThePhish เริ่มต้นกระบวนการสืบสวนได้เลยทันที พออีเมลมาถึงปุ๊บ ระบบก็จะดึงมันออกมาทั้งยวงเลยครับ ในรูปแบบไฟล์ดิบๆ ที่เรียกว่า อี เอ็ม แอล ซึ่งเอ่อมันก็เหมือนพิมพ์เขียวของอีเมลฉบับนั้นเลยนะ ที่มีข้อมูลทุกอย่างซ่อนอยู่ข้างใน รอให้เราไปเปิดดูในขั้นตอนต่อไป แล้วสำหรับคนที่เป็นแอดมินหรือผู้ดูแลระบบเนี่ย พลังทั้งหมดที่ว่ามามันอยู่แค่ปลายนิ้วเลยครับ แค่คลิกเดียวที่ปุ่ม analyze email เท่านั้นแหละ วินาทีนั้นเลยครับ ที่กระบวนการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมากๆ จะเริ่มทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆเลย แต่การคลิกเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเองนะครับ ส่วนที่มันว้าวจริง ๆ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังต่างหาก คือสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเครื่องของ ThePhish ระหว่างที่มันวิเคราะห์นั่นแหละครับ คือ ThePhish เนี่ยมันจะทำการชำแหละอีเมลออกมาเป็นชิ้น ๆ เลยครับ เริ่มตั้งแต่โดเมนผู้ส่งมาจากไหน ไอ พี address คืออะไร มีลิงก์อะไรซ่อนอยู่บ้าง ไปจนถึงค่า hash ซึ่งอืมมันเหมือนลายนิ้วมือดิจิทัลของไฟล์แนบเลยครับ และที่สำคัญสุด ๆ เลยก็คือ ไอ โอ ซี เอส หรือร่องรอยที่พวกแฮกเกอร์ทิ้งไว้ ซึ่งเป็นหลักฐานมัดตัวชิ้นสำคัญเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของ ThePhish เลย คือมันเอาข้อมูลทุกชิ้นส่วนที่ชำแหละออกมาได้เนี่ยไปเทียบกับฐานข้อมูลภัยคุกคามที่ใหญ่มากๆทั่วโลกโดยอัตโนมัติเลยนะ มันคือการค้นหาว่ามีชิ้นส่วนไหนบ้าง ที่ไปตรงกับประวัติอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่เคยเกิดขึ้น แล้วพอเจอหลักฐานคาตาแบบนี้ ระบบไม่ลังเลเลยครับ ผลลัพธ์จะออกมาเคลียร์ๆชัดๆ เลยว่าพบร่องรอยที่เป็นอันตราย คือมันชัดเจนมากครับ ขาวเป็นขาว ดำเป็นดำ ไม่มีมาเทาๆ ให้เราต้องสับสน มันคือการเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความชัดเจนเลยครับ จากที่เมื่อก่อนเราต้องมานั่งเดา นั่งเสี่ยงดวงกัน ตอนนี้กลายเป็นว่าเรารู้ผลที่แม่นยำได้ในทันทีทำให้ทุกคนในองค์กรรู้สถานการณ์ได้พร้อมกันเลย แต่ว่า ThePhish ไม่ได้จบแค่การตัดสินอีเมลทีละฉบับนะครับ พลังที่แท้จริงของมัน คือการเอาข้อมูลจากการโจมตีแต่ละครั้ง มาสร้างเป็นกลยุทธ์ป้องกันล่วงหน้าสำหรับอนาคตครับ หนึ่งในเครื่องมือที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือฟีเจอร์ View History นี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่การบันทึกนะ แต่มันเหมือนเรามีห้องสมุดภัยคุกคามส่วนตัวเลย ที่เราย้อนกลับไปดูไปศึกษาได้ตลอดเวลา ไอ้ข้อมูลในอดีตพวกนี้นะครับ มันคือขุมทรัพย์ดีๆ นี้เอง เราจะเห็นเลยว่า เอ๊ะเทรนด์การโจมตีมันเปลี่ยนไปทางไหน มีใครจ้องจะเล่นงานเราซ้ำๆหรือเปล่า แล้วเราก็บทเรียนเก่าๆนี่แหละ มาอุดรูรั่วทำให้เกราะของเราแข็งแกร่งขึ้น คือพูดง่ายๆว่ายิ่งโดนโจมตีก็ยิ่งฉลาดขึ้นครับ และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คือการที่เราสามารถมองเห็นภัยคุกคามก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้นจริง ด้วยความเร็วของระบบอัตโนมัติเนี่ย เราเลยหยุดโดมิโนตัวแรกได้ ก่อนที่มันจะล้มระเนระนาด และทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยว่า ระบบป้องกันที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ที่เราเชื่อมั่นนักหนาเนี่ย มันพร้อมสำหรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่จะโผล่มาในวันพรุ่งนี้แล้ว จริง ๆ หรือ